สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้ทุกครั้งที่หมอบอกเนาะอย่าลืมนะคะตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนตัวเองทุกครั้งและขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันเดือนปีเกิดตัวเองทุกครั้งนะ วันนี้จะเป็นพลังงานในด้านที่ดีพลังงานด้านบวกนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นพลังงานไพ่แรนดอมเนาะที่หมอบอก สิ่งดีๆ หรือปาฏิหาริย์ที่จะบังเกิดขึ้นใน สิบห้า วันหลังจากเห็นคลิปวิดีโอนี้หรือการเปิดไพ่ทำนายในครั้งนี้นะคะ ขอให้สิ่งความคิดภายในใจของคุณประสบความสำเร็จในครั้งนี้นะ หมออธิษฐานจิตขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะว่าสิ่งดีๆปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างใน สิบห้า วันหลังจากนี้นะคะที่เห็นคลิปเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรหรือมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดนะคะ เม้นรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ หมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะคะ พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะ วันนี้เป็นไพ่ฮินดูโดยตรงนะคะ เรามาดูกันเลยการเปิดไพ่ของหมอแต่ละอย่างอาจจะไม่เหมือนกันหรือมีความแหวกแนวหรือแตกต่างนิดนึงเป็นพลังงานจิตนะคะ ที่หมอเปิดนะ ขอให้สำเร็จสมปรารถนา สิ่งที่คุณมุ่งหวังใน สิบห้า วันนี้นะคะ หลังจากเปิดไพ่ไปแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูกันเลย มาดูกันเลยอันดับแรกสิ่งที่หมอบอกนะคะ ความคิดภายในใจคุณหรือมีความมุ่งหวังนะคะ การอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พรที่คุณขอไว้ว่าขอให้ปลดภาระหนี้สินนะคะ หรือบางคนบางกรณีตกงานหางานทำอยู่คุณจะได้งานนะคะ จะประสบความสำเร็จอุปสรรคต่างๆ ปัญหาที่คุณเจออยู่อ่ะมันรุมเร้าความรู้สึกทำให้คุณเครียดมีความกังวล แต่คุณจะผ่านไปได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือปกปักรักษานะคะ ถ้าเกิดสะดวกนะคะ หมอแนะนำเนาะให้ไปไหว้ องค์เฮงเจียก็ได้นะคะ เกี่ยวกับ ทางศาสนาของจีนก็ได้ หรือว่าจะเป็นฮินดูโดยตรงก็ได้นะคะ หรือเราจะไปไหว้เกี่ยวกับ พระนารายณ์ก็ได้ ขอความมั่นคงในหน้าที่การงาน หรือว่าขอความสำเร็จในเรื่องด้านต่างๆ องค์พระพรหมก็ได้ที่หมอบอกนะคะ เน้นย้ำนะคะ สองพระองค์นี้นะขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็ใครที่มีปัญหาอุปสรรคนะคะ ในการขึ้นลงขึ้นศาลคดีความคุณจะชนะคดีความหรือผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้นะคะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะ ใครที่หาทางออกชีวิตไม่เจอในด้านปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันจะขจัดขัดขวางไปได้ อาจจะมีการเดินทางนะคะ ด้านการทำงานอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาในจากการเดินทางการทำงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างโดดเด่นเดินทางมีโชคนะที่หมอบอกค่ะ อาจจะได้รับทรัพย์นะคะสอง สองเด้งที่หมอกำลังจะพูดอยู่นะคะ อุปสรรคปัญหาที่คุณมีมันผ่านพ้นไปได้และคุณประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ขอให้คิดดีทำดีปฏิบัติดี บวกกับการสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น บางคนบางคนกรณีเครียดมากเกินไปไม่ดี บางที ไปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือหรือการปฏิบัติสวดมนต์นะคะเป็น ทำอยู่เป็นประจำจะดีอย่าแบบทำทำขาดขาดได้หายนึกอยากจะขอท่านแล้วค่อยไปทำหรือปฏิบัติไม่ได้คุณต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนความเครียดความกังวลตรงนี้ไปพรที่คุณขอจะประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ขอให้คุณตั้งใจนะคะสิ่งดีๆรอคุณอยู่มันไม่มีคำว่าช้าหรือล่าช้าหรือสายเกินไปในไพ่ขึ้นมาขอให้คุณลงมือทำและปฏิบัติเดินทางไป ไปถูกที่ถูกทางแล้วมันจะประสบความสำเร็จเองในไพ่ขึ้นมาถ้าเกิดมีคดีความ การโดนเอารัดเอาเปรียบอะไรบางอย่างเนี่ยคุณจะคลี่คลายคดีไปได้และจะประสบความสำเร็จอาจจะเหมือนว่าตึงเครียดนิดนึงที่ผ่านมาแต่อุปสรรคตรงนี้มันจะคลี่คลายไปได้นะคะใครที่คิดไม่ดีกับเรามันก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะขอให้เราคิดดีทำดีไม่ต้องไปสาปแช่งใครปฏิบัติตัวเองดีนะคะอยู่ในศีลในธรรมที่หมอบอกแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระดีๆการเงินอยู่ดีๆได้มาแบบฟุกๆปุ๊บปั๊บได้เงินลักษณะประมาณนี้แต่การเดินทางจะเป็นการที่นำทรัพย์สินมาให้คุณนะคะเหมือนว่าผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ จากการเดินทางที่หมอบอกนะคะอย่าลืมกรวดน้ำนะให้เจ้าที่เจ้าทางเยอะๆเวลาเราไปสถานที่ใดอะค่ะสวดมนต์ไหว้พระแล้วกรวดน้ำให้ท่านนิดนึงโชคช่วยอำนวยทรัพย์นะคะประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ขอให้คิดดีทำดีอะไรที่เราคิดในใจอย่าไปคิดในแง่ลบค่ะให้พรตัวเองแล้วจะเราปรารถนาสิ่งใดเราจะประสบประสบความสำเร็จขอให้คิดแต่สิ่งที่ดีพูดดีนะคะพูดดีทำดีอยู่ในศีลในธรรมแค่นั้นแหละที่หมอบอกแล้วทุกอย่างคุณจะได้นะคะในสองสัปดาห์นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกผันหรือว่าปาฏิหาริย์เกิดแบบฟุกๆที่หมอบอกนะคะเม้นรับพรรับพลังงานที่ดีไปนะแล้วก็ขอให้เป็นคนที่ใจเย็นลงมากเออเป็นใจเป็นคนที่ใจเย็นลงอีกนิดนึงเวลาคิดหรือจะพูดอะไรให้เป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำเสมอนะคะอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความวู่วามหรือว่าการมีปากมีเสียงสุดท้ายมันไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะมันอาจจะแบบทำให้เราเสียหน้าเสียเงินเสียทองลักษณะประมาณนี้ให้ระวังความคิดภายในใจเราด้วยสิ่งที่หมอบอกนะคะบางทีการที่เรา ช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปก็ทำให้เราเป็นทุกข์มันอาจจะต้องมีภาระหนี้สินหรือขึ้นลงขึ้นศาลโดยการที่เขาเรียกอะไรเราไปกู้หนี้ยืมสินมาให้ผู้อื่นแล้วเราต้องไปเดือดร้อนต้องไปช่วยเหลือเราต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลเพราะการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยค่ะเหมือนดวงเรามันตกตรงนี้เนาะที่หมอบอกก็คือ อ่าหมั่นคิดใหม่ปฏิบัติใหม่จะทำหรือจะช่วยเหลือใครดูคนนิดนึงกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตด้วยที่หมอบอกมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาแม้กระทั่งคู่ชีวิตคนรักก็เหมือนกันบางครั้งบางกรณีอ่ะกำลังคบหาดูใจเนี่ยคุณก็ต้องดูให้ดีคนที่เข้ามาเหมือนว่าดูจากเซนส์เราก่อนว่ามันโอเคไม่โอเคที่หมอบอกถ้ามันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังไม่ดีเท่าที่เราคิดก็อย่าเพิ่งรีบร้อนไปลงหลักปักฐานหรือว่าให้เขาหยิบยืมเงินหรือว่าออกนู่นออกรถออกลาซื้อข้าวซื้อของที่มีค่าให้เขาแล้วสุดท้ายเราจะเป็นคนที่บอบช้ำถ้าเกิดว่าเขาหอบทุกอย่างหนีเราไปเงี้ยปัญหามันเกิดตามมาได้ที่หมอบอกให้ระวังหรือเคลียร์ตัวเองตรงด้านตรงนี้นิดนึงนะคะ เนาะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ หยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินธุรกิจการงานราบรื่น ใครที่ตกงานหางานอยู่ก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาให้ได้งานใหม่ในเร็วๆวันนี้นะคะ ขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณ และเป็นที่รักที่เมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ มีแต่ความโชคดีร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานับจากนี้เป็นต้นไปนะ ขอให้ประสบความสำเร็จทั่วหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ